ไฟฟ้ากระแสตรง นี่ไง
จะขึ้นหรือลงเออ
มา เอาแล้วฮะ ไฟฟ้ากระแสตรงนะ
ถ้าใครขึ้นลงลงลง
ตรงนะ ตรงครับ ใครที่ ไม่เอาดีกว่าไฟฟ้ากระแสสลับครับ เอา เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มา ตรวจคนผิดสลับนะไฟฟ้ากระแสสลับนะสลับหนูออกมาลูกสลับนะครับสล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 ับ สลับนะ สลับนะครับสลับ
กระแสไฟฟ้าคือสวดเถอะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสลับสลับ
ไอ้เดี๋ยวมาใส่ไฟไง
สลับหมดเลยไปไหนสลับหมด สลับหมดสลับหมดวิ่งออกมาตรงกลางเร็วๆมีไหมมีใครอีกจะตายแล้วลูกตรงนี้ มาลูกเออไปตรงกลาง มา มามีไหม มีไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะสลับอยู่ตรงนี้เป็นไรเป็นไรกัน โอเค โอเคมีกี่คนได้กี่คน
สอง
ได้กี่คน สองสามคนแม่ ฮะ
อ่ะเชิญตรงกลางเลย
แม่ครับ แม่เลือกได้อีกสามคนครับ
แม่คิดนานซะด้วยนะ เหมือนว่าแค้นใครอยู่
แม่ เออเอา แม่ แม่ อ่าอันนี้แม่เลือกจาก แม่มีการคัดนักแสดงจากอะไรฮะ จากหน้าตา ใช่ไหม อ๋อแล้วแต่ความรู้สึกได้สองคนครับ อันนี้เลือกคนไปเล่นเกมไม่ได้เลือกคู่นะครับแม่ <laughs> ใครครับ มา ครบยังฮะอีกคนหนึ่ง อ่า <laughs> จะกินน้ำก็ไม่ได้กินพี่แดเนียลเหมือนเดิมครับเอาออกไปข้างนอกฮะ ไปออกไปข้างนอก อีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ขอเลือก หนึ่งคนเหมือนเดิมนะครับเป็นผู้นำเต้นนะ ขอหนึ่งคนเหมือนเดิมนะครับ ขอเป็นพี่ๆ โอเคประจำที่ซ้อมหนึ่งรอบครับดนตรีมา ดนตรีมา ดนตรีมาครับพี่อยู่ข้างๆเลยอยู่ข้างๆเลย อยู่ข้างๆอยู่ไหนครับพี่ ไป เปลี่ยนท่าได้นะครับเปลี่ยนท่าได้นะ โอเคพอ เชิญครับหกคนนั้นเชิญมาตรงกลางเลยครับ อ่า เอาแล้ว เอาแล้วฮะ รอบที่สองเขาจะหาเราง่ายกว่าเดิมเพราะเขาเคยเล่นมาแล้ว อ่า เอาแล้วครับ ฮะ โอเคครับ ตามหาผู้นำเต้นกติกาเหมือนเดิม ห้ามหาผู้นำห้ามให้เขาหาผู้นำเจอ ถ้าเขาเจอเราโดนทำโทษกติกาหกหกคนนี้ก็คือหาผู้นำให้เจอ พร้อมแล้วดนตรีมาครับ ขอดนตรีหน่อยครับโอเค ผู้นำไป เปลี่ยนท่าได้นะจ๊ะผู้นำเปลี่ยนท่าได้นะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา ฟังดีๆพี่โจ พี่แม็กมีคำใบ้สองคำใบ้ครับเชิญครับ
หอใน
หอใน
หอนายหอนาย
เออ
ชายชั้นล่าง
ชายชั้นล่าง
หอใน
คำใบ้ที่หนึ่งหอในคำใบ้ที่สองชายชั้นล่าง เอาแล้ว เลือกเลยครับมีเลือกได้หกคน อ่าไปจิ้มได้เลยหรือไปยืนข้างๆก็ได้ไปยืนข้างๆก็ได้นะครับ อีกหนึ่งคำใบ้ครับพี่แม็ก
คำใบ้นี้แคบมากเลยครับ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ชอบไลฟ์สดด้วยค่ะ
เอาแล้วฮะ ยังไงนะ หนึ่งหอใน สองชายชั้นล่างสามไลฟ์สดอ่า อ่ะไปชี้ชี้ก็ได้ครับไปชี้ข้างๆก็ได้โอเคชี้เออไปชี้ข้างๆไปชี้ข้างๆไปชี้ข้างๆเออ
อย่าอย่ายุมหัวเพื่อนอย่ายุมหัวเพื่อน
เหมือนโมโหเพื่อนยังไงไม่รู้โอเค เออมา ไลฟ์สดไลฟ์สด
เอาชี้เอาไว้ชี้เอาไว้
ไลฟ์สดแสดงว่ามีไม่เยอะใช่ไหมครับไลฟ์สดมีไม่เยอะมีไม่เยอะ อ่าเอาแล้ว เอาแล้วครับ โอเค ครบนะครับครบแล้วดนตรีมา ได้ไหมครับผมได้ยัง ฟังดีๆใครเป็นผู้นำเต้น ก้าวเท้าออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว อ๋อถ้าเต้นบ่งบอกอายุ ใช่ไหมครับ โอเคอ่ะ มาทำโทษตัวเองทำโทษตัวเองอันนี้ด้วยไหมด้วยนะครับใช่ไหมมาหมดเลยมาทำโทษทำโทษตัวเองแล้วกลับเข้าที่ฮะ อยู่ดีก็โดนโอเคมา เข้าที่ครับห้าวินาทีเข้าที่ตัวเองห้า สี่ สามสองหนึ่ง มีเพลงหนึ่งเป็นเพลงรวม